สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกุ้งทอดเกลือกันครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งทอดเกลือครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นกุ้งแชบ๊วยแล้วก็กุ้งลายเสือครับ พอดีไปเดินตลาดแล้วเจอมาน่าทานมากครับนี่ กุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก แล้วก็มีกุ้งแชบ๊วยครับ เดี๋ยวมาทำกุ้งทอดเกลือกันนะครับ ก่อนอื่นก็ล้างทำความสะอาดให้ดีครับกุ้ง แล้วก็มาแกะเตรียมไว้เลยนะครับ เวลาแกะนี่เราสามารถแกะแบบเอาไว้หัวก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะแกะออกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แกะ หัวออกครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเป็นกระเพาะอาหารนี่ก็ดึงออกด้วยนะครับ ทานไม่ได้นะ แกะได้ตามความชอบครับ ใครชอบทานแบบไหน แล้วก็แกะเปลือกครับ จะได้ทานง่ายๆ แล้วก็เวลาทานไม่เปื้อนมือครับ เขาขายราคาเดียวกันเลยครับ กับกุ้งแชบ๊วย แถมมาให้กุ้งลายเสือ เสร็จแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกครับ ขี้ออกให้หมดครับ เท่านี้เลยครับ ก็ได้เป็นกุ้งที่เราแกะเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ พักรอกัน แล้วก็กุ้งแชบ๊วยครับ นี่ก็จะ ตัวไม่เล็กเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับลายเสือเมื่อกี้นี้คนละเรื่องกันเลย เหมือนกันเลยครับ แกะ ดึงกระเพาะอาหารออกด้วยนะ ตรงนี้เนี่ย อันนี้เราสามารถใช้เป็นกุ้งอย่างอื่นก็ได้นะครับ ใช้เป็นกุ้งก้ามกราม กุ้งแม่น้ำ หรือจะเป็นกุ้งขาวธรรมดาก็ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ ใช้ได้หมด นะครับ ดึงเส้นดำออกให้หมดเลยครับ เวลาผ่าหลังก็ผ่าให้ลึกหน่อยนะครับ เวลา เราทอดออกมาเราจะได้ดูน่าทานครับ แกะเตรียมไว้ให้เสร็จเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ นี่นำมาสับก่อนเลยนะครับ ผมก็ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ จะสับหรือจะโขลกก็ได้นะครับ ตามความชอบเลยนะ สับให้ละเอียดเลยครับ นี่เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เราตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ น้ำมันนี่เราใส่เยอะหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะทอดกุ้งนะ ตอนนี้พอกระทะน้ำมันร้อนจัดได้ที่ครับ อันนี้ให้เราวอร์มกระทะกับน้ำมันให้ร้อนจัดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงกุ้งนะ พอร้อนได้ที่ก็นำกุ้งลงไปทอดได้เลยครับ ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับ ระวังกระเด็นด้วยนะ อันนี้เราจะทอดให้กุ้งสุกแค่ประมาณ หกถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ระดับความสุกของเนื้อกุ้งนี่ก็ตามความชอบเลยครับ แต่แนะนำว่าอย่าทอดนานเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อมันจะกระด้างแล้วทานไม่อร่อยครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปผัดต่อเลยครับ เนี่ยตัวเล็กๆคราวนี้ครับสุกพอแล้วครับเอาขึ้นก่อนเลย ได้แล้ว หอมมากๆแล้วครับนี่แค่เราทอดกุ้งแค่นี้ ปิดเตาก่อนได้เลยครับสุกหมดแล้วได้ที่แล้ว นี่เลย เสร็จแล้วก็เทน้ำมันออกนะครับเหลือติดกระทะไว้หน่อยเดียวพอนะ แล้วก็เปิดเตาอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ไฟกลางๆพอนะ เนยครับวันนี้ผมใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะครับเพิ่มความหอมครับใส่ไปเลย กระเทียมสับครับ เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะแล้วก็ตามด้วยกุ้งที่เราทอดมาสักครู่ครับใส่ไปเลย ปรุงรสชาติเลยครับ ซอสหอยนางรม เกลือป่นครับ ซอสปรุงรส ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นครับตามความชอบเลย เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ นี้ใช้เวลาไม่นานแล้วนะครับผัดแค่ให้ซอสเคลือบกุ้งแล้วก็ทุกอย่างเข้ากันดีก็พอแล้วครับ แล้วลองชิมรสชาติดูนะครับ ระวังร้อนนะ อืมโอเคเลยหอมอร่อยมากครับ เสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับเท่านี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งทอดเกลือครับหอมมากๆหอมมันกุ้งแล้วก็ กระเทียมกับพริกไทยครับปรุงรสชาติหอมเนยนิดๆอร่อยสุดๆเลยครับ แล้วก็ จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ กุ้งทอดเกลือแบบ หอมๆเลยครับกุ้งเนื้อเด้งๆเลยนะ นี่เลย แล้วก็ ราดด้วย ซอสผัดเกลือของเราครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งทอดเกลือครับ หอมน่าทานมากครับ เนื้อกุ้งเด้งๆหวานๆเลยครับ ทำง่ายสุดๆเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูซีฟู้ดที่อร่อยและก็ทำได้ง่ายมากๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ